สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีระพรการช่างครับ ก็วันนี้นะครับ รื้อเครื่องครับ รื้อเครื่องครับ จัดทรงใหม่รื้อเครื่องจัดทรงใหม่ครับ นี่ ฝั่งนี้เหลือปั๊มครับ ยังไม่รื้อออก สภาพสวยๆครับแห้งๆเลย J1 J1 ครับเทอร์โบ ช่างตักกำลังจัดการรื้ออยู่ ช่างเป็นยังไงบ้าง
เมื่อยแขน
<laughs> แขน
เมื่อยแขน
ช่างเมื่อยแขนแล้วนะ นี่ครับ สภาพยังสวยอยู่ครับ
ไม่รีบไม่รีบ เขียนไปจะต้อง
นี่ก็เลือกมาแล้วครับ ถ่ายของเหลว จัดทรงใหม่ครับ ตอนนี้ก็กำลังถอด อ่างน้ำมันเครื่องอยู่ นี่ครับช่างตักจัดให้อีกแล้วครับช่างตักจัดให้อีกแล้ว สภาพโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะ J1 ครับ J1 เดี๋ยวมารอชมนะครับว่า จะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่า นะครับ
โอ้สี่ตัว
จัดทรงแล้วจะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าฝากติดตามด้วยนะครับ ทรงใหม่ต้อง ใช้ไล่กว่าเดิมแน่นอนนะ หรือจัดทรงใหม่ต้องใช้ไล่กว่าเดิมแน่นอน นี่ครับ
อยากจะกันเลย
รื้อไว้ก่อนครับประกอบได้หรือเปล่าวันนี้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> รื้ออย่างเดียว ช่างตั๊กบอกลูกพี่สั่งรื้อครับรื้ออย่างเดียวครับ นี่ครับ ช่างตั๊กบอกลูกพี่สั่งรื้อ รื้ออย่างเดียวครับ ช่างเป็นยังไงบ้างฝั่งโน้น <laughs> นี่ก็กำลังขึ้นเทรลเลอร์ครับ ขึ้นเทรลเลอร์อยู่ก็ 80% แล้ว
ผู้หักมือที่แค่
ช่างตักจัดให้ครับ
งานพูดบอกว่า
ได้บ่ เดี๋ยวถอดมาล้างครับ สภาพข้างล่างก็ รถใช้งานเนาะ ขี้ตมครับขี้ตม เดี๋ยวจัดทรงใหม่ครับมารอชมครับว่า จะออกมาแบบไหน เครื่องรถอัดฟาง
ต้องปิดกดทุกคัน ปิดไปแล้ว
ถอดไปแล้วครับ ก็ไล่ทำไปทีละชิ้นส่วนครับทีละขั้นตอน ระหว่างที่เรารอเครื่องอัดมาวางนะ ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ รอชมครับรอชม จัดทรงใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะ นี่ครับ ทำกัน3คนครับคนละหน้าที่คนละมุม ช่างผมมุดอย่างเดียวครับ ช่างตั๊กบอกลูกพี่สั่งลื้อครับลื้ออย่างเดียว
งานมีทุกคัน
ก็เดี๋ยวต้องถอดปั๊มอีกนะ <coughs> รอหมุนหา mark ก่อนครับ เดี๋ยวหมุนหา mark ก่อนค่อยถอดนะตัวนี้ J1 J684 แต่เป็น J1 ใส่ดอกเขาเบิงโอ้นี่เดี๋ยว ผมก็ไม่เก่งเรื่องเครื่องนะอันนี้ช่างเขาบอกมานะครับ เครื่องนี้ยอมรับเลยว่าไม่เก่งเลยนะ นี่ครับ ชัดไหมชัดไหม อะไรนี่ Finding Order อันนี้น่าจะเป็นจังหวะ จุดระเบิดนะ142635นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะการจุดระเบิดของลูกสูบมันนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษเว้ย โอ้ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น ยังในบอนี่ วาล์ว 0.45 มิล Exhaust บ่ Exhaust วาล์ว 0.45 นี่ครับก็ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่เก่งเรื่องเครื่องนะครับ แต่รู้แต่ว่าเป็น J1 กี่แรงนี่ก็ กี่แรงวะเดี๋ยวมันมีบอกไหมวะ มันมีบอกไหมมันมีบอกไหม
267นั่น
บอกไหมมันต้องมีในเนมเพจนี่แหละ มีไหม บ่มีวะ
โอ้ยลืมถ่ายตรงนี้
ฮะ
ลืมถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใส่มันมีมังออกอยู่บ่ เออว่ะ เปิดออกก็ได้ดี ลืมอีกหนึ่งจุดครับช่างตักยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องออก ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รถอัดฟางคันแรกของเรา เดี๋ยวเก็บไปทีละจุดครับ แต่ว่าสุดแน่ครับสุดแน่ สุดซอยหรือสุดแบบไหน <laughs> นี่ยังไม่รู้นะพี่น้องนะ แต่ช่างตักว่าต้องสุดแน่นอนครับช่างตักการันตีครับ
เน้นรื้อไม่เน้นประกอบ
<laughs> ช่างตักเน้นรื้อนะ ดูโค้ด ชัดไหมชัดไหม JO8CB33318 ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องน้องใหม่ครับ น้องใหม่ในวงการครับฝากติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ